ผู้เล่นใหม่นะครับที่ต้องการหาเงินในเกมอสุราออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็อยู่ใน map ท่าเรือนะครับ map ตลาดของเกมอสุราออนไลน์นะครับ ซึ่ง map นี้นะครับจะเป็น map ที่ผู้เล่นนะครับเข้ามาตั้งร้านขายของกันนะครับ ก็จะมีทั้งอาวุธนะครับ อุปกรณ์สวมใส่แล้วก็พวกไอเทมเบ็ดเตล็ดต่างๆนะครับ ถ้ามาอยู่ที่ตลาดขายของในเกมอสุราออนไลน์นะครับ ก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องการหาไอเทมมาขายนะครับ หรือว่าการซื้อไอเทมหรือว่าการหาเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งไอเทมที่นะจะแนะนำวันนี้นะครับก็คือ หมวกปีศาจสงครามนะครับ หมวกปีศาจสงครามนะครับเป็นไอเทมเลเวลแปดสิบนะครับ อาชีพที่ใส่ได้ก็คือ Fighter Centurion นะครับ นักรบคลาสนะครับ คุณสมบัติหลักนะครับของหมวกปีศาจสงครามก็คือเพิ่มทนทานกายภาพ สองร้อยสามสิบเจ็ด หน่วย เพิ่มค่าเกราะกายภาพ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฟื้นฟู เอช พี ขณะยืนพัก เก้าสิบเก้า หน่วย เพิ่มฟื้นฟู เอช พี ขณะนั่งพัก เก้าสิบเก้า หน่วย เพิ่มอัตรา เอช พี Max นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มต้านโปเช สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มดึงดูด monster ห้า หน่วย ค่าพลังนะครับก็คือเพิ่ม เอช พี Max นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย แล้วก็ความสามารถก็คือ ผู้ใช้เพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ มือหลัก หนึ่ง หน่วยต่อ strength ของผู้ใช้ หนึ่ง หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มทนทานกายภาพ สิบ หน่วยนะครับ ต่อวิทย์ของผู้ใช้ หนึ่ง หน่วยนะครับ นะวิธีการที่จะได้มานะครับก็คือการ craft นะครับ การ craft ที่ว่าก็คือการเรียนการงานตีชุดเกราะนะครับที่ระดับ สิบห้า นะครับ ซึ่งก็ตรงนี้อาจจะอาศัยเวลานะครับในการเรียนการงานนะครับ แล้วก็การฝึกนะครับ เพื่อให้ได้ค่าประสบการณ์การงานที่ระดับ สิบห้า ค่อนข้างนาน ราคาขายนะครับของหมวกปีศาจสงครามนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงเลยนะครับ วิธีการ craft หมวกปีศาจสงครามนะครับ ก็จะต้องมีไอเทมนะครับ ใบประกอบอุปกรณ์ระดับ ห้า นะครับ โครงหมวกเกรด A หนังหมีดำ แล้วก็ไอเทมสำคัญนะครับ ก็คือเครื่องหมายแห่งการสืบบัลลังก์นะครับ เป็นไอเทมที่ผลิตในการนานได้ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นไอเทมเครื่องหมายสืบบัลลังก์นะครับ ไอเทมเครื่องหมายสืบบัลลังก์เนี่ยจะเป็นไอเทมที่หาจาก map นะครับ หรือเป็นวัตถุดิบหายากนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าเครื่องหมายแห่งการสืบบัลลังก์เนี่ยนะครับเขารับซื้อกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เครื่องหมายแห่งการสืบบัลลังก์นะครับจะรับซื้ออยู่ที่ ยี่สิบ เอ็ม เลยนะครับนะ ด้วยความที่ไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นวัตถุดิบหายากนะครับเลยมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ต้องการ เงินนะครับมาตั้งตัวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปหาวัตถุดิบหายากนะครับก็คือเครื่องหมายแห่งการสืบบัลลังก์นะครับ ฝากช่วย กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อนำมาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ แมปที่ว่านะครับในการชิงเครื่องหมายแห่งการสืบบัลลังก์นะครับก็คือแมปป่าลับแลนะครับ จะเป็นแมปป่าลับแลนะครับ ที่ แมปที่ศูนย์ห้านะครับแล้วก็ศูนย์สี่นะครับ แมปนี้นะครับนอกจากมีวัตถุดิบหายากนะครับเครื่องหมายแห่งการสืบบัลลังก์นะครับซึ่งนำมาคราฟนะครับ หมวกปีศาจสงครามแล้วนะครับก็ยังมี ตัวนี้นะครับผ้าคลุมสุดโปรดนะครับผ้าคลุมสุดโปรดเนี่ยนะครับใช้ในการคราฟ ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือผ้าคลุมโมนิแตกนะครับซึ่งผ้าคลุมโมนิแตกนะครับก็เป็นไอเทมที่สามารถที่จะใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับนะ แล้วก็เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับการ พี วี พี นะครับ วิธีการชิงวัตถุดิบหายากนะครับก็คือให้เราสังเกตนะครับทางด้านมุมขวาบนนะครับของจอที่เราเล่นนะครับจะมีลูกศรตรงนี้นะครับ ถ้าถึงเวลาเงื่อนไขนะครับก็คือเวลาสี่ทุ่มนะครับนาทีที่ห้าสิบนะครับก็จะมีเงื่อนไขนะครับออกมานะครับว่า จะต้องทำอะไรนะครับเพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมายเงื่อนไขนั้นนะครับ คนแรกนะครับที่สามารถบรรลุเป้าหมายในเงื่อนไขนะครับของ แมปได้นะครับก็จะเป็นคนได้วัตถุดิบหายากนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับแมปนี้นะครับก็จะเป็นแมปที่เราใช้เวลกันนะครับตั้งแต่เวลเก้าสิบนะครับถึงเก้าสิบเก้านะครับถ้าใครมาเวลนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของประมาณสี่ทุ่มนะครับนาทีที่ห้าสิบนะครับแล้วมีเงื่อนไขปรากฏนะครับซึ่งเราสามารถทำได้นะครับก็สามารถจะได้ วัตถุดิบหายากนะครับทั้งสองชิ้นนะครับไม่ว่าชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับ ก็มีราคานะครับสามารถนำไปขายได้นะครับซึ่งราคาในการรับซื้อนะครับของเครื่องหมายแห่งการสืบบัลลังก์หรือผ้าคลุมสุดโปรดนะครับก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ต้องการหาเงินในเกมอสุราออนไลน์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการแนะนำนะครับการหา วัตถุดิบหายากนะครับสำหรับการคราฟนะครับหรือว่าจะนำมาขายให้กับร้านค้าผู้เล่นนะครับ เพื่อเป็นเงินตั้งตัวนะครับในการเล่นเกมอสุราออนไลน์นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่น้านำมาแนะนำนะครับให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะครับในเรื่องของแมปหรือว่าวิธีการหาวัตถุดิบหายากนะครับ ถ้าใครมีความสนใจนะครับ อยากให้น้าแนะนำนะครับ หรือว่าทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเกมอสุราออนไลน์นะครับ ในด้านอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับ ส่วนคลิปนะครับ หรือว่าคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ที่ผู้เล่นนะครับได้แนะนำมาแล้วนะครับนะก็จะพยายามนะครับทำแล้วก็ลงคลิปให้นะครับ เพื่อจะได้เล่นเกมอสุราออนไลน์ได้สนุกขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นแนวทางนะครับให้เล่นเกมอสุราออนไลน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย